เออ
หมดไปเติม
เติมน้ำ
ดูซิจะได้กี่บัว
<laughs>
มันออกจากกระถาง
รถตรงอื่นตัว
เอาขยับไป
นี่
อย่ารดแต่ที่เดิมเลยไหมเว้ย
เดี๋ยวมันสำลักน้ำเลยอ่ะ
หันหลังรถฝั่งนี้ด้วย หันหลัง
ข้างหลังหนูอ่ะ
เออ
เห็น คืออยู่ลูกเลย
หมดยัง
แล้ว
ไม่ใช่
เอาอีก
ยังไม่ได้สักต้นเลย
โอ้
จะให้มันหน่อมันเกิดดีๆดินถมหน่อยแค่นี้
อ๋อ
แต่ไม่หวานนี่
โอ้ยแฉะแฉะ
เอาดินถมทับโคนมันเลย
กัดโคนวางมัน
เอาดินมาถมมันเพิ่มนะ
ต้องพูนดินเรื่อยๆเดี๋ยวโคนกอมัน
นี่ต้นนี้ต้นนี้
จะออกหน่อ
มันน่าจะเหลือเกิน
โอ้ยน้ำนองแล้ว
ปั๊บมันจะสำลักน้ำอย่างเงี้ย
โอ้ย
อ่ะคนนี้ลงได้แล้ว
ตั้งแต่มันจะตายย้อน
ไปเดินต่อดีกว่า
เอาไปเดินไป
รถวันนี้หรอ
มันเยอะ
ต้นไหน
สำลักน้ำ
เหลือต้นไหน
ต้นน้อยๆเอามา
ต้นน้อยๆ
ต้นใหญ่ๆนู่น
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางฝั่งนี้ ฝั่งนี้
โอ้
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
ฝั่งนี้
นี่ นั่นแหละ
รถที่มันมีต้นไม้สิลูกเอ้ย
เอาที่มีต้นไม้ เอาที่มีต้นไม้
เอาสถานที่มันไม่มีต้นไม้
เออ ต้นโน้น
โห
โอ้
โอ้
ดูจำนวนน้ำสิ
แย่มาเงินก็มี
นะ
แย่ เอาตังค์มาดินถมเลยไม่ได้ไม่จมดินไม่ได้
หมดแล้ว
ให้รวยใช่ไหม
หมดแล้ว
พอยัง
มัน เดี๋ยวเจอหอยอยู่ใต้ใบบัวเด้อเอาเซ็ตเสื้ออีก
ทำไมไฟมันไหม้บ่อยจังเลย
เที่ยวมากี่อันแซลมอน
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยว
หลายอยู่ เอาแซลมอนลงก่อนก็ได้
เฮ้ยเห็นแล้วมันหงุดหงิด โหร้อน
เอาไส้ตันลงนี่แหละพี่
นะ
เอ้
ต้ม
ป๊าด
จะได้เดี๋ยวจะเสื้ออี
มีกรรไกรไหม
มี เดี๋ยวให้พี่กี้ไปเอากรรไกรรอบบ้าน
กรรไกรแบบ
กรรไกรตัด
กรรไกรทำกับข้าวนะ
กรรไกรบ้านนี้ให้ตัด
ดูท่าแล้วคงไม่รอด
กับข้าว อันนี้ต้อง
ไฟเตาเตานี่จ้ะ
เอาไปล้างลูก
ฮะ
อ๋อ นี่ไม่ต้อง
อะไร
ไฟนั่น
มีน ล้าง
เอาเร็วๆผัก
ล้างผัก
มาไปเอา ไปเรียก
เดี๋ยวค่อยเปิดเพลงเดี๋ยวเปิดให้ จะเปิดเพลง
ต้องเอาถ้วยเล็กนี่
อันนี้เขา
แม่ผงมาล่า
นี่ไง
โอ้กินกันทั้งบ้านเลยนี่
เออวันนั้นลืมเอามาแม่แกว่ายิบมาวางกันไปสองทีไม่
ไม่ที่มันเป็นผงที่มันไม่ใช่ซอสอ่ะ
พี่มิวหา
เอามาอีก
พี่มิวไปเอาถ้วยมาอีกแป๊บลูก
ถ้วยน้อย
ค่ะใช่
เพื่อใส่น้ำจิ้ม ไป มา
ยังไม่ต้องซื้อ
เอาไปไหนมาครับ
เมื่อกี้คุยข้าวตรงนี้แต่เท้าตรงนี้ซะแล้ว
มันก็เดินหนีไปเถอะเหรอลูกมันมี
มาปั๊บ มาลูก
มันมีแต่เท้า
เอาเหรอ
ไม่มีขาเลย
เอ้า
ลูกเป็นก็ไม่กินนะ
แล้วมันทำไมมันเดินได้มันเคลื่อนที่ได้ล่ะ
มันใช้แอนเกาะเหนียวเหนียว
ฮะ
กำลังเกาะ
อืม
อะไรนะ
อันนี้อะไร
ระวังลื่นนะลูกมัน
ใช่
ไส้ตัน
เป็นที่โคลนตรงนั้น
ก็ขายขวดละ20 บาท
อะไรนะด้วย
ตอนนี้ยังไม่ได้กิน
ถ้ามาอยู่กับลุงจะไม่ให้ปลามดวันเลยเนี่ย
เหลือ
ตาย
มันเคยเห็นไฟไหมเนี่ย
ไม่เคย
ไม่น่าจะเคย น่ะมันไหลออกไปทางนั้นนะแม่พ่อเพราะว่ารูมันอยู่นี่
ทำไมไม่เห็น
อะไรหนุนแบบ
นิดหน่อย
เสื้อผ้าพอลุงชวนมาแต่ก่อนทำไมไม่เห็นมา
มันจะกระหด มันกระหดในเรื่องนอน
มันอยากนอน
ลุงชวนมาทำไม
มันไม่อยากนอนหรอก
ไม่มาลุงชวนอ่ะ
หนูอยากนอน
มันไม่อยากนอนเนี่ยมันถาม38รอบเลย
บอกมันนอนไงบอกมันว่าจะนอนจนมาถามแล้วถามอีก
แม่ต้องไปเอาเสื้อผ้านะ
แล้วตานอนไหนมันยังถามอยู่
ครับอย่า
แล้วเอง
บอกตา
น้อง
จะนอน
ไปนอนโน่นตา
พอลุงชวนทุกทีทำไมไม่มากลัวไอ้เปอร์
บอกตาไปนอนโน่น
ก็หนูไม่อยากนอนบ้านหลังนู้น
ใช่แล้วเดี๋ยวผมจะนั่
นั่งรถเมล์ไปรับตา
งรถเมล์ไปรับตามา
จะก่อนอะไร
เออ มีเด้อนี่
แม่จะนอนจริงไหมอ่ะ
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
เฮ้ย ยัง
สุกยังของปั๊บสุกยัง
ยังเลย
ไปเบาแล้วมันก็เลย
ด้วย ไม่เอานะ เด็ดเอาสิ
อะไรเนี่ย
อืม
แม่
ซับหรือมั้ง
ไส้ตันไส้ตันเดี๋ยว
ปั๊บ
เนี่ย
ใส่เขียงซอย
เปิดอีกหน่อย
อ๋อน่ะตับ
คือไม่ห่างกันเลย
นู่นเอาลงเขียง
เปิดอีก
ยังหาขยะ
นี่
เขียงนี่นั่นน่ะ
พี่เมย์พี่เมย์มาไปขอมีด
คือมันงามใช่ไหม ลองปาดได้อยู่
ใช่แต่มันเป็นอื่นยา ถูกแล้ว
ปั๊บ
อันนี้แหละทุกอย่างเลย
ยังไหม
ดูนี่ช่วยหน่อยดู
มาสุกแล้วลูก
นี่มันยืดจะเอาไปลงตรงนั้น
นอนสบายเลย
เย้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 เว้
เออ
ย
ปากเข้าแสดงว่าไม่เหนียวเท่าไหร่หรอก
ใช่หมดเลยเหรอ
เด็ดก่อนครับ ที่มันตรงหน้านี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
กินเสร็จค่อย
เดี๋ยวก็คุยกันเรื่องอื่น
หอม วาย
อู้
อะไรเตะไส้แตก
ไส้ระเบิด
ไม่ใช่ไส้ตันนะ
อืม
ไส้ระเบิดไส้ระเบิด
ไส้แตก
ไส้ตันระเบิด
ก็คือซอยได้ไหมมันระเบิด
เอาไว้ข้างบนนะ
อ้าวเห็ดหูหนูลงชิ้นใหญ่ๆโลดกุ้ง
ลืมลง story ลืมลง story เอา
เอาเร็วๆมิวไหนแกบอกว่าแกจะลง story โชว์เพื่อน
เออ
โทรศัพท์อะ
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ
อ๋อเคยให้ใส่เพลงนี้ใช่ไหม
อยากกินหมูกระทะ
ยาย โอ้ป้าเบาๆกระเด็น
โทษโทษครับโทษครับโทษครับ
อ่ะ
ด้วยล่ะ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้อ่ะ
ทำฟิลเตอร์ไหนดี
ถ่ายรูปให้หน่อยสิไม่ต้อง story ได้ไหมอ่ะ ถ่ายรูปลงไลน์กลุ่มให้หน่อย
เด็กคนนี้ ได้ฮอทดอกอันเดียว
อันนี้ก็ทำให้หนูอิ่มแล้ว
เอา
เท่านี้ก็ทำให้หนูมันตรงหน้านี้เสร็จเรียบร้อยก่อน
แกะไข่
เดี๋ยวก็คุยกันเรื่องอื่น
หอม วาย
อู้
อะไรเตะไส้แตก
ไส้ระเบิด
ไม่ใช่ไส้ตันนะ
อืม
ไส้ระเบิดไส้ระเบิด
ไส้แตก
ไส้ตันระเบิด
ก็คือซอยได้ไหมมันระเบิด
เอาไว้ข้างบนนะ
อ้าวเห็ดหูหนูลงชิ้นใหญ่ๆโลดกุ้ง
ลืมลง story ลืมลง story เอา
เอาเร็ว มิวไหนแกบอกว่าแกจะลง story โชว์เพื่อน
เออ
โทรศัพท์อะ
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ
อ๋อเคยให้ใส่เพลงนี้ใช่ไหม
อยากกินหมูกระทะ
ยาย โอ้ป้าเบาๆกระเด็น
โทษโทษครับโทษครับโทษครับ
อ่ะ
ด้วยล่ะ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้อ่ะ
ทำฟิลเตอร์ไหนดี
ถ่ายรูปให้หน่อยสิไม่ต้อง story ได้ไหมอ่ะ ถ่ายรูปลงไลน์กลุ่มให้หน่อย
เด็กคนนี้ ได้ฮอทดอกอันเดียว
อันนี้ก็ทำให้หนูอิ่มแล้ว
เอา
เท่านี้ก็ทำให้หนู
จะเอามาใส่แล้วก็ลองดูในนั้น
มา อยู่ตรงนี้
ไอ
อยู่ตรงนี้มาส่องให้ลุง
ไอสปอร์ต
ใช่
แต่ ลุงเห็นสักตัวเวลามันกลัวมันจะขดตัวเป็นลูกบอลงั้นเหรอ
ใช่
เห็นสักวันหนึ่ง
มันไปไหนแล้ววะ
ลองหาใต้อิน
เดี๋ยว
ถ้าเจอ
ส่องไฟส่องไฟ
อย่ามั่วนะ
ไปไหนวะ
มันอยู่ใต้ดินนี่แหละ เฮ้ยผมเห็นมด
นี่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 กลมๆตัวดำๆเล็กๆตรงประเด็นเป๊ะ
ดำๆเล็กๆ ไม่ใช่ ไอโซผมมันเวลามันขดมันจะเป็นแบบไม่มีขา
มา
แม่เอาใส่ในกระเป๋าแม่แล้วนะ
นี่ มาวางตรงนี้ไอโซพอด
ซัมเมื่อไหร่ล่ะ
คืออะไรไอโซ
โอ้ยแมงกุจิขี่ควาย
อะไรกันวะเนี่ย
นี่แหละไอโซพอด
ว่าละ
ตัวอะไรก็ไม่รู้
มันกระดึบไปแล้ว
ยังออกมาไม่ได้
ไอโซพอด
พอเถอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอน
นี่แหละไอโซพอดไปแล้ว
ไม่
ค่อยๆหาเจอก่อนแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยแถวนี้มีปลาเต็มเลย
ไหนอยู่ไหนในกระเป๋า
ตอนกลางวันไม่เห็นแต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันเห็น
ไปหาไอโซพอด
อย่าลืมขึ้นไปเอานั่นเถอะเอามาอย่าง
ใส่ในกระเป๋าแม่แล้ว
ได้เลยก่อนแล้วก็
เอาตัวอะไร
เอ้า ผ่านอะไร
ต้องอยู่ในที่ชื้นๆไม่ใช่หรอ มันจะอยู่แถวแถวตรงนี้แหละ มันจะกิน ไอ้พวกนี้มันจะกิน เรา ลองไปหาใต้อินกันนะ ลุงแพ้ไปยกอิน
ไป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 เดิน
โอ้ยตาย
อิน จิบ มายกอิน ยกอิฐบล็อกแต่ว่ามัน
ยกทีจะ